แห้งแล้วฮะไม่ได้ไม่ค่ะไปเยอะไปเยอะ
อืม มีใบกระท่อมจำหน่าย อันนี้ก้านแดงเหมือนกันเหรอเนี่ย
จ้าจ้าการแดงค่ะนั่นนะการแดงเลยค่ะ
สามต้นร้อยยายนม
คุณเอาไปปลูกไหมอ่ะ
ฮะ
คุณเอาไปปลูกไหมอ่ะ นี่
เอาสิเอาสามต้นเอาสามต้นไปปลูก
ราคานี้ราคานี้บอกเลยนะมันไม่มี เอาไหมเอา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 
อันนี้ช้ำเหรออันนี้แบบช้ำหรือมันเพื่อนนี่ เนี่ย
เลือกเอาได้เลยค่ะเลือกได้เลย
นี่ไอ้ต้นกระท่อมนี่เวลาปลูกมันต้องปลูกใต้ต้นไม้หรือว่าปลูก
ไม่อยากปลูกใต้ต้นไม้
ถ้าใต้ต้นไม้ไม่ขึ้นใช่ไหม
ลูกที่แจ้ง ลูกที่แจ้งแจ้งมาเลยเห็นไหมมันถูกแดดใช่ไหม
เออมันต้อง
แบบมันจะแข็งแรงเห็นไหมนี่มันอยู่กลางแดดทั้งวันเลยนะ
อ๋อ เออเออ
ไม่ถ้าว่าอยู่ที่ร่มใบมันจะไม่แข็ง
เออใช่ไหม
จ้า
อืม
มันพางเลยใบมันจะไม่งามใบมันจะไม่ออกอิงออกการไงมันจะแบบขึ้น
เออฉาย
ให้ปลูกแบบที่
แต่ถ้าว่ามันจะมี
ปลูกที่ว่ามันกว้างๆไม่ให้อะไรพางอะ
อืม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 
ปลูกที่โล่งๆมันเนี่ยมันจะแน่ไหมมันจะถูกแดดใช่ไหมมันแข็งแรงนี่ถูกแดดของมันเลยนะมันแข็งแรงแล้ว
อืมอืม อืม จ้ะ นู่นแกสั่งอะไรแกสั่งซื้อนะ ว่าไง
ครับพี่
อ๋อนึกว่าสั่งซื้อเพิ่ม
ไม่ถาม
เอาสามต้นเอาสามต้นเอาต้นแข็งแรงหน่อย
เขาบอกว่ามันไม่มีมัน
เอาไปปลูกลพบุรีสามต้น
เลือกได้เลยนะ
เหลืองเลยเอาแข็งแรงหน่อย นี่แหมเข้าห้องน้ำออกก็ยังอ่ะ โอ้โหใบกระท่อมแถวจังหวัดชุมพรนะครับแวะซื้อใบกระท่อม แถวจังหวัดชุมพรนะครับ สำหรับวันนี้ผมมิตรถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ของเองไง